มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาจากชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้ป่าแห่งหนึ่งเกี่ยวกับวัดที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาและป่าไม้แต่ทว่าวัดนี้กลับต้องถูกทำลายลงด้วยโรคหาระบาดทำให้พระชราที่จำวัดอยู่เพียงรูปเดียวต้องมรณภาพลงด้วยความทุกข์ทรมานจึงเป็นการยากที่ดวงจิตจะไปสู่สุคติได้ หลังจากนั้นไม่กี่เดือนชาวบ้านในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็เริ่มเล่าขานกันว่าพวกเขาเห็นพระชราที่มรณภาพไปแล้วเดินวนเวียนอยู่รอบๆวัดในคืนวันโกนบางคนถึงกับอ้างว่าพวกเขาได้ยินเสียงของพระสวดมนต์แต่เมื่อไปถึงกลับพบเพียงความเงียบสงัดจนกระทั่งมีเหตุการณ์ชวนสยองขวัญเกิดขึ้นเมื่อมีหัวขโมยคนหนึ่งบุกเข้าไปในวัด
ไผน้อ
ไฟฉายในมือ
ฮะ
รีบส่องไปยังต้นเสียงของแมว
แมววะ
ทันใดนั้นก็ปรากฏร่างของพระภิกษุที่สวมจีวรสีเข้มใบหน้าผอมแห้งและน่าสยดสยองดวงตาเบิกโพลงเต็มไปด้วยสีของเลือดคลั่งแดงกลำส่วนร่างกายนั้นก็เริ่มที่จะเน่าเปื่อยไปตามเวลาที่ผ่านไป
เฮ้ย
มาถวายสังฆทานหรือโยม เสียงแหบแห้งเหมือนเสียงของความเจ็บปวดดังขึ้นพร้อมกับมือที่ยื่นออกมาจากร่างของพระชราแสดงให้เห็นผิวหนังที่เหี่ยวแห้งเกือบทั้งตัวหัวขโมยพยายามที่จะวิ่งหนีแต่ทว่ากลับถูกหมอกพิษที่ปล่อยออกมาจากตัวของผีพระชรากักตัวเอาไว้ในที่สุดหัวขโมยก็ถูกหมอกนั้นกัดกินดิ้นทุรนทุรายด้วยความทุกข์ทรมานและสุดท้ายก็ต้องทิ้งชีวิตไว้ที่นั่น ตั้งแต่นั้นมาวัดแห่งนั้นก็กลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าไปเหยียบอีกเลยและใครก็ตามที่พยายามเข้าไปในยามค่ำคืนก็จะถูกเสียงลึกลับที่มาจากวิญญาณของพระหลอกหลอนกระทั่งชาวบ้านที่เกิดความกลัวจนอดรนทนไม่ไหวจึงได้ปรึกษากันว่าจะจัดการอย่างไรต่อไปดี กำนันข้าว่าเราย้ายหมู่บ้านกันเลยดีไหม ขืนอยู่แบบนี้ต่อไป ข้ากลัวจะตายก่อนแก เรื่องย้ายหมู่บ้านนะเอาไว้เป็นวิธีสุดท้ายข้าว่าตอนนี้หาใครมาปราบก่อนดีกว่า เอ็งลองไปถามอาจารย์หมึกดูหรือยัง เห็นท่านเชี่ยวชาญเรื่องปราบผีปอบนี่ หลายนั้นน่ะเข้าไปปราบผีก่อนข้าจะไปตามอีกพอข้าไปหาเมียแกก็บอกว่านอนซมลุกไม่ขึ้นอยู่หมอบอกว่าเป็นตายเท่ากัน ฮะ ขนาดอาจารย์หมึกยังโดนขนาดนั้น ทำไมมันเฮี้ยนนักวะ ก็เพราะไม่ใช่พระธรรมดานะสิ แต่ท่านเป็นพระมาจากเขมร น่าจะเล่นไสยศาสตร์ด้วย คาถาปราบผีธรรมดาถ้าจะเอาไม่อยู่ อะแต่ข้าคิดได้ว่ายังมีอยู่อีกคนนึงแต่ไม่รู้นะว่าจะยอมรับงานนี้หรือเปล่า ถ้างั้นเองก็รีบไปตามมาเลย บอกว่าถ้าทำสำเร็จข้าจะให้วัว10 ตัวกับที่นาอีกผืนใหญ่ ในหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ห่างไกลชาวบ้านคนนั้นกำลังยืนสนทนากับใครบางคนอยู่ลักษณะท่าทางของเขาดูน่าเกรงขามที่ด้านหลังสะพายคันศรไม้อยู่แล้วชายคนนั้นก็พยักหน้ารับทำให้ชาวบ้านรู้สึกโล่งใจก่อนที่จะเดินจากไป ทนงอาศัยอยู่กับตาที่แก่ชราในหมู่บ้าน บ้านของทนงนั้นทั้งซอมซ่อและผุพังด้วยว่าฐานะยากจนความยากลำบากได้ส่งผลต่อชีวิตของทนงและตาเป็นอย่างมากแม้ว่าทนงจะขยันเข้าป่าไปล่าสัตว์แต่ก็ได้มาเพียงอาหารกินประทังชีวิตของสองตาหลานเท่านั้น ตา ฉันจะไปทำธุระที่บ้านเหนือหน่อยนะน่าจะสัก 2-3 วัน หรือไม่ก็อาทิตย์หนึ่ง ตาดูแลตัวเองดีๆนะระหว่างที่ฉันไม่อยู่ ข้าได้ยินเอ็งคุยหมดแล้วแต่ว่าข้าห้ามเอ็งไปเด็ดขาด โธ่ตา วิชาธนูเพลิงของเราน่ะก็ไม่เป็นสองรองใครทำไมไม่ใช้โอกาสนี้ประกาศศักดาให้คนเขารู้กันมาเลยล่ะ หลานรักของตาเอ็งยังจำได้ไหมว่าก่อนที่จะได้รับวิชาของตาไป มันมีข้อห้ามอะไรบ้าง จำได้สิตาตาบอกว่าห้ามใช้วิชานี้รังแกคนแต่นี่มันผีนะตา ผีหาพระเสียด้วย ฉันมองว่าถ้าเราปราบได้ชาวบ้านเขาจะได้อยู่อย่างสงบสุขกันนะตา เอ็งเห็นแก่ของรางวัลน่ะสิแต่ไม่ว่ายังไง ข้าก็ห้ามไม่ให้เอ็งไปเด็ดขาด สุดท้ายทนงก็แอบตาออกไปจากบ้านอยู่ดี เพราะเห็นว่าการทำเช่นนี้นั้นจะเป็นหนทางเดียวที่ทำให้ชีวิตของเขาและของตาดีขึ้น กลางป่าลึกในยามโพลเพลแสงสุดท้ายของวันค่อยๆเลือนหายไปทิ้งไว้เพียงเสียงแมลงยามราตรีที่เริ่มขับขานทนงจำต้องหยุดพักแรมกลางทางเพราะวัดร้างซึ่งเป็นจุดหมายนั้นยังอยู่อีกไกลทนงจึงใช้มีดพระเชือกและกิ่งไม้สานเป็นห้างยกพื้นขึ้นสูงจากพื้นดินเพื่อหลีกเลี่ยงสัตว์ร้ายยามค่ำคืน ในคืนนั้นอากาศเย็นลงเรื่อยๆทำให้ไอของหมอกจางๆปกคลุมไปทั่วผืนป่าจู่ๆความเงียบงันของป่าก็ถูกทำลายลงเสียงฝีเท้าวิ่งกระหืดกระหอบดังขึ้นมาจากเบื้องล่างทนงชะเง้อหน้าออกมาจากห้างก็เห็นชายชราในชุดผ้าขาวมอมแมมวิ่งกระเสือกกระสนมาท่ามกลางความมืด เอ้าตามาได้ยังไง ทนงร้องเรียกก่อนที่จะรีบไต่ลงจากห้างด้วยความเป็นห่วงแต่ทันทีที่เท้าแตะพื้นสิ่งที่เขาเห็นกลับไม่ใช่ภาพที่คาดเอาไว้ชายชราหัวเราะขึ้นอย่างบ้าคลั่งเสียงหัวเราะก้องสะท้อนไปทั่วป่าดวงตาขุ่นมัวพลันเปล่งแสงสีแดงฉานแล้วร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนไปกล้ามเนื้อค่อยๆปูดโปนขนสีเทาเข้มงอกขึ้นมา ไม่นานนักร่างของตาก็กลายเป็นเสือสมิงที่น่าหวาดกลัว มันคำรามเสียงดังกึกก้องดวงตาแดงกล้ำจ้องมองมาทางทนงแล้วกับว่ามันกำลังเจอเหยื่ออันโอชะ เวละเสือสมิงทนงรู้ทันทีว่ากำลังตกอยู่ในอันตรายจึงรีบตั้งสมาธิพร้อมพนมมือบริกรรมคาถา พริบตานั้นลูกธนูเพลิงก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศพร้อมกับลุกโชติช่วงไปด้วยไฟสีทองแล้วทนงก็ง้างคันศรขึ้นแต่กลับยิงลูกธนูนั้นขึ้นสู่ฟ้าทำให้เสือสมิงหัวเราะเยาะด้วยความดูแคลน ฮ่าฮ่าฮ่ายิงขึ้นฟ้าทำไมวะหรือว่ากลัวจนทำอะไรไม่ถูก แต่ก่อนที่เสือสมิงกำลังที่จะพุ่งเข้าหาทนงพลันมีแสงวาบส่องลงมาจากท้องฟ้าเบื้องบนพร้อมกับมีแสงสว่างเป็นลำยาวทอดลงมายังเสือสมิงตัวนั้น ฮะแสงอะไร ละร้อน ร้อน ร้อน เปลวเพลิงระเบิดออกมาจากร่างของเสือสมิงมันส่งเสียงคำรามสุดท้ายก่อนที่ร่างนั้นจะล้มลงแน่นิ่งไปและสลายกลายเป็นเถ้าถ่านส่วนทนงนั้นก็ได้แต่ยืนนิ่งหอบหายใจแรงด้วยหัวใจเต้นละรัวไม่หยุด หลังจากรอดตายจากเสือสมิงทนงก็เดินทางต่อจนกระทั่งถึงวัดร้างในยามพลบค่ำเบื้องหน้าของทนงนั้นมีโบสถ์เก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่ทนงจึงค่อยๆเปิดประตูโบสถ์เดินเข้าไปทันใดนั้นสายลมแผ่วเบาที่เหม็นอับและเย็นเฉียบก็พัดเข้ามาปะทะกับใบหน้าของทนงมันช่างเหมือนกับลมหายใจของมัจจุราชอย่างไรอย่างนั้น อุ๊บเหม็นชิบหายกลิ่นอะไรวะเนี่ย แต่แล้วจู่ๆก็ปรากฏร่างหนึ่งขึ้นมากลางอุโบสถใบหน้าของร่างนั้นซีดเผือกที่เกือบจะเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกกำลังจ้องเขม็งมาที่ทนงจีวรที่ขาดลุ่งลิ่งพัดสะบัดไปตามแรงลมแห่งความมืดดูแล้วเหมือนกับธงของโจรสลัดที่ล่องอยู่ในลำธารแห่งความตายทันใดนั้นประตูโบสถ์ก็ปิดลงทันที จากนั้นก็มีเสียงแหบพล่าจากการท่องบนคาถาที่ฟังไม่ได้ศัพท์ดังขึ้น เฮี้ยนสมคำล่ำลือจริงๆรีบๆจบเกมดีกว่าทนงจึงหลับตาลงพร้อมกับเสกลูกธนูเพลิงขึ้นมาทำให้เปลวไฟสีทองลุกวาบขึ้นที่ปลายลูกศรแล้วก็ง้างคันศรจนสุดมือพร้อมกับปล่อยให้ลูกธนูไฟพุ่งเข้าไปหาพระผีหาด้วยความเร็วแต่ทว่าเมื่อธนูนั้นวิ่งไปใกล้กับพระผีหาเปลวไฟที่ลุกโชติช่วงนั้นกลับดับสนิทลงทันที เฮ้ยอะไรกันทนงอุทานเสียงดังลั่นเพราะไม่คิดว่าคาถาของตนจะไร้ผลทำให้ทนงคิดย้อนไปถึงคำของตาว่าคาถาธนูเพลิงนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อรังแกใครเพราะครั้งนี้ทนงตั้งจิตเพื่อทำลายต่างกับตอนที่เจอกับเสือสมิงที่ทนงใช้เพื่อป้องกันตัวแล้วก็มีเสียงหัวเราะดังก้องมาทางพระผีหา ฮ่าฮ่าฮ่าคาถาธนูไฟอะไรกันกระจอก ทันใดนั้นพระผีหาก็เร่งสร้างหมอกดำพิษขึ้นมาแล้วสายหมอกก็แผ่กระจายเข้ามาในร่างของทนงหมอกพิษนั้นเลื้อยลัดพัดร่างของทนงจนแน่นราวกับงูเหลือมรัดเหยื่อจนทนงแทบหายใจไม่ออกความเจ็บปวดเริ่มกัดกินเหมือนพิษที่ค่อยๆแทรกซึมอย่างช้าๆทนงทรุดลงกับพื้นหมดเรี่ยวแรงในทันที อย่าฝืนไปเลยยิ่งดิ้นมันยิ่งทรมาน <laughs> ในขณะที่ทนงกำลังหมดสติไปนั้นจู่ๆภายในจิตก็มีเสียงอันสงบเย็นของตาดังขึ้นมา
เคล็ดวิชาธนูเพลิงนี้ ก็คือหัวใจแห่งพุทธะ
เมื่อเวลาใกล้ตายเข้ามาถึงทำให้ทนงเข้าไปสัมผัสกับจิตเดิมแท้ของตนทันใดนั้นทุกอย่างก็เหมือนกับดับลงไปหมดตามมาด้วยแสงเรืองรองสีทองอ่อนๆปรากฏขึ้นรอบกายของทนงอย่างช้าๆราวกับมีพลังลึกลับบางอย่างตอบสนองต่อเจตนาในจิตของตน ข้าไม่อยากทำร้ายท่านหรอกนะแต่ข้าจะไม่ยอมให้ท่านไปทำร้ายใครอีก
จะทำร้ายอาตมาเหรออย่ามาพูดให้ขำจะดีกว่า
จากนั้นพระผีหาก็ท่องคาถาออกมาอีกครั้งทำให้หมอกควันนั้นกลายเป็นหมอกสีเลือดที่ดูชั่วร้ายกว่าเดิมมากนักแล้วพระผีหาก็บังคับหมอกเลือดนี้เข้าไปทำร้ายทนง โอมสิทธิการเอหิพุทธังเอหิธัมมังเอหิสังฆัง ทนงว่าคาถาด้วยจิตอันสงบพริบตานั่นเองธนูเพลิงก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ลุกโชนด้วยไฟแห่งโทสะหากแต่เปล่งแสงสว่างแห่งเมตตาเจตจำนงในคาถาเปลี่ยนไปพลังจึงเปลี่ยนตามไปด้วยพระผีหาที่เคยหัวเราะเยาะพลันหยุดนิ่งสีหน้าแปลเปลี่ยนไปเล็กน้อยดวงตาแดงกล่ำสั่นไหวราวกับจิตของเขากำลังถูกรบกวน ธนูเพลิงแห่งเมตตาทะยานออกจากมือของทนงพุ่งตรงเข้าสู่กลางอกของพระผีหาแต่ทว่ากลับไร้ความรู้สึกเจ็บปวดใดๆเพราะธนูนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งความเมตตาและการชำระล้าง แสงสว่างจ้าสะท้อนทั่วอุโบสถหมอกเลือดที่ลอยคลุ้งอยู่ก่อนหน้าสลายหายไปในทันทีพระผีหาเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงกล่ำค่อยๆกลับกลายเป็นสีน้ำตาลซีดร่างกายเริ่มจางลงทีละน้อยเสียงหนึ่งเปล่งออกจากปากของท่านด้วยความสงบ ขอบใจโยม ขอบใจที่ช่วยปลดปล่อยอาตมา ร่างของพระชราที่เน่าเปื่อยค่อยๆสลายกลายเป็นฝุ่นผงก่อนจะปลิวไปตามลมที่พัดผ่านในที่สุดทุกอย่างก็กลับสู่ภาวะปกติด้วยพลังของความเมตตาและการชำระล้างอันบริสุทธิ์ ในเช้าของวันนั้นทนงก็ได้เดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้วัดเพื่อไปแจ้งข่าวให้ทราบว่าตนนั้นได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณของพระผีหาไปเรียบร้อยแล้วจึงสร้างความประทับใจให้กับกำนันไม่น้อย วัว10 ตัวกับที่นาอีก1 ผืน รอเอ็งอยู่ด้านหลังบ้านข้าแล้ว ข้าไม่ต้องการวัว ไม่ต้องการนา แค่พวกท่านได้อยู่กันอย่างสงบสุขข้าก็พอใจแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้หนุ่มนี่มันทนงตัวเหมือนชื่อของมันจริงๆข้าชอบ นางหวาน รีบไปเอาน้ำเย็นๆมาให้พี่เขาเร็ว หวานลูกสาวกำนันจึงรีบยกน้ำเย็นมาต้อนรับแขกแต่เมื่อทั้งสองสบตากันนั้นก็เหมือนกับโดนศรรักปักอกเข้าในทันทีและก็ไม่สามารถลอดพ้นจากสายตาอันเฉียบแหลมของกำนันผู้ที่เคยอาบน้ำร้อนมาก่อนไปได้ <coughs> ไอ้ข้านะลั่นวาจาไปแล้วก็ไม่อยากคืนคำ ถ้างั้นเอาแบบนี้ไหมล่ะ ข้าเปลี่ยนเป็นยกลูกสาวให้เอ็งแทนดีไหม หวานหันมามองหน้าบิดาของตนด้วยสายตาเชิงตำหนิก่อนจะลุกพรวดขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยความเขินอายแต่ด้วยความรีบร้อนทำให้เธอสะดุดขาตัวเองทำท่าจะล้มหัวขมำลงไปตรงนั้นทว่าทนงที่อยู่ใกล้เคียงกลับปาดเข้าไปประคองเธอเอาไว้ในทันทีร่างของหวานจึงอยู่ในอ้อมกอดของทนงทั้งสองสบตากันอีกครั้ง และในขณะนั้นเองดูเหมือนว่าเวลาจะหยุดนิ่งลงไปชั่วขณะ <laughs> เป็นอันตกลงตามนี้นะพ่อหนุ่มประเดี๋ยวเอ็งรีบไปตามผู้ใหญ่มาสู่ขอให้เรียบร้อยก็แล้วกัน แต่ ผมไม่มีเงินหรอกครับพ่อกำนัน เฮ้ยเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา เงินทองข้าน่ะมีเยอะแยะ ข้าซะอีกที่ต้องขอบใจที่ได้ลูกเขยดีๆแบบเอ็ง หลังจากนั้นทนงก็ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่บ้านของกำนันเพื่อดูแลหวานและบิดาของเธอที่แก่ชราจนไม่สามารถอยู่ได้เพียงลำพังได้ความรักและความอบอุ่นค่อยๆเติบโตขึ้นในบ้านหลังนั้นส่วนตาของทนงก็ตัดสินใจทิ้งทางโลกบวชเป็นพระอยู่ที่วัดร้างนั้นเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้อยู่สืบเนื่องต่อไป